ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับ เวลาเดิมนะครับ ประมาณสามทุ่มนะครับ ก็วันนี้ก็ ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อนครินทร์นะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้ก็ฝนตกลงมานะครับ หลังจากที่ ในพื้นที่ก็น่าจะนานแล้วนะครับ ไม่ได้เห็นฝนตกแบบจริงจังสักทีนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาก็ไม่ตกนะครับ วันนี้ตก ก็ถือว่าเป็น บรรยากาศดีๆนะครับ ในช่วงหัวค่ำนะครับ ก็เพิ่งหยุดตกไปนะครับ วันนี้ก็มาพูดคุย เรื่องราวต่างๆนะครับ ก็ตามประสานะครับ เป็นแวดวงเรื่องการศึกษาบ้าง เป็นเรื่อง ข่าวข่าว ต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องนะครับ รวมทั้งการดำเนินชีวิตนะครับ การให้กำลังใจและก็การ ดูแลสุขภาพจิตใจซึ่งกันและกันนะครับ ให้ผ่านพ้นช่วง ช่วงเรื่องราวร้ายๆ หรือว่ามีอะไรที่ดีๆก็มาแนะนำเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับก็ มีข่าวหลายอย่างนะครับ เกิดขึ้นใน บ้านเมืองของเรานะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ต้องบอกว่าอย่างนี้ว่าสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ เกิดจากการเพาะบ่ม ตั้งแต่สมัยวัยเด็กบ้างนะครับ หรือ มาสู่วัยผู้ใหญ่ที่มี ข้อมูลข่าวสาร หรือมีสิ่งที่ ยั่วยวน ในเรื่องของ สภาพจิตใจนะครับ บางทีบางครั้งในการเสพข่าวหรือว่าเสพวัตถุอะไรต่างๆมากเกินไปนะครับ จะทำให้เรารู้สึกว่ากลายเป็นคนแบบนั้นไปเลยก็มีนะครับ อย่างเช่นเสพในเรื่องของความรุนแรง เสพในเรื่องของ อะไรต่างๆที่ เป็นที่นิยมหรือว่าเป็นค่านิยมที่ โดยเฉพาะในเรื่องของ เขาเรียกว่าความ ห่าง การปฏิสัมพันธ์ที่ ไม่ได้เป็นแบบลักษณะการใกล้ชิดนะครับ แม้แต่การคบหาหรือว่าการ ดู ก็จะเรียกว่าการการหาเลือกคู่เลือกอะไรต่างๆเนี่ยต้องอาศัยสื่อกลาง นะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย ถ้าย้อนไปเนี่ยเราไม่มีเทคโนโลยีมากมายก็อาจจะมีแค่การใช้โทรศัพท์บ้าง หรือ ถ้าใครเกิดในยุค สักประมาณ ย้อนไปสักประมาณ ยี่สิบ ปีหรืออะไรต่างๆที่แล้วนะครับก็อาจจะมีแค่ว่า มีโทรศัพท์ นิดๆหน่อยๆนอกจากนั้นก็เป็นการส่งจดหมาย หรือการโทรศัพท์ บ้านโทรศัพท์สาธารณะนะครับในการติดต่อสื่อสารกัน แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ การเปิดโลกทัศน์ที่มันอยู่ระหว่างช่วงของเวลาที่มันต่างกัน ด้วยภาระหน้าที่ด้วยความ ห่างไกลกัน มีสื่อที่มาสามารถเชื่อมโยงให้อยู่ใกล้กันได้ แต่ปัญหาก็คือความอ่อนแอทางด้านจิตใจนี่แหละนะครับ จึงทำให้มีข่าวหลายๆอย่างการล่อลวงการอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ที่เป็นข่าวที่ได้เห็นอยู่ มีแอปพลิเคชันมี อะไรต่างๆ เป็นเขาเรียกว่าเป็นธุรกิจ ถือว่าเป็นธุรกิจหนึ่งในแพลตฟอร์มในโลกของออนไลน์นะครับ ก็ทำให้การเข้าถึงกันเนี่ยได้ง่าย แต่ปัญหาคือการที่เราสองสองคนมาเชื่อมโยงกันเนี่ยนะครับจำเป็นจะต้องมี สิ่งที่เรียกว่าการยับยั้งชั่งใจ นะครับ การดูการตรวจสอบอะไรต่างๆ มันค่อนข้างจะทำได้ยากทีนี้นะครับ ถ้าวัตถุประสงค์อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะมาด้วยความจริงใจแต่อีกอีกกลุ่มอีกฝ่ายหนึ่งมาด้วยการหลอกลวงอย่างนี้ก็จะไม่เกิด ปัญหาเกิดขึ้นดังที่เป็นข่าวนะครับ ทำยังไงถึงจะ แก้ปัญหาตรงนั้นได้นะครับ ผู้ปกครองนะครับผู้ใหญ่นะครับที่มีลูกมีหลานเนี่ยควรจะให้การสนใจนะครับ การเฝ้าระวังหรือแม้แต่การ ตรวจสอบดู นะครับ อุปกรณ์สื่อสารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม หรือว่าโทรศัพท์ การโทรเข้าโทรออกหรือแม้แต่ ประวัติการย้อนดูดูในเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันต่างๆ นี้ก็มีความสำคัญนะครับ ดังนั้นจะละเลยไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นหาเวลาแต่ว่าการที่จะไป เขาเรียกว่าอะไร ก้าวล่วงนะครับในสิ่งที่เป็นเรื่องส่วนตัว ในยุคสมัยนี้ของเด็กสมัยนี้นะครับ ค่อนข้างจะมี ความสำคัญนะครับ ผู้ปกครองจะมีกระบวนการหรือมีวิธีการ เกลี้ยกล่อม นะครับเข้าถึงลูกๆเราได้อย่างไรอันนี้ก็ต้องเป็น เรื่องที่น่าขบคิดพอสมควรนะครับ อีกประการหนึ่งก็คงจะต้องอาศัย นะครับสถานศึกษาด้วยนะครับจัดกิจกรรมจัดอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องในการดูแลตนเองนะครับ ผม อ่านข่าวหนึ่งก็น่าสะท้อน สะท้อนสังคมแล้วก็หดหู่พอสมควรนะครับ เด็กรุ่นอายุ สิบเจ็ด สิบแปด ปีกำลังจบการศึกษานะครับแต่ว่าถูกแฟนหนุ่มล่อลวงไปแล้วก็เกิด การ ฆาตกรรมกันเกิดขึ้นนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้มันทำอะไรที่แบบ ได้ง่ายเหลือเกินนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของสิ่งพวกนี้ที่เราในฐานะที่เราเป็นพ่อเป็นแม่ มันค่อนข้างที่จะทำใจลำบาก แต่ครั้นี้นั้นนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ ต้องเรียกว่า ต้อง ต้องให้ความสนใจพอสมควรนะครับการออกไปไหน กับคนอื่นหรือว่าแม้แต่กระทั่งเราเชื่อใจว่า มีความสนิทสนมกันพอสมควรแต่กรณีนั้น นะครับยังเกิดเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นแบบนี้ มันก็ทำให้เราคิดว่าในยุคสมัยสังคมแบบนี้ค่อนข้างที่จะไว้ใจได้ยากนะครับ จึงเป็นความสำคัญที่ ไม่ว่าจะเป็น ครอบครัวสถาบันการศึกษาหรือสถาบันสังคมก็ตามนะครับควรจะมี มาตรการที่ ช่วยเป็นเกราะกำบังช่วยเป็นเกราะเสริมให้กับกลุ่มเยาวชนเหล่านี้นะครับ ให้ มีความปลอดภัยมี safe zone ที่เหมาะสมนะครับ การให้คำแนะนำหรือการจัดกิจกรรมการส่งเสริมการให้ความรู้ในเรื่องของ เพศศึกษาการคบเพื่อนต่าง ต่างเพศนะครับต่างวัยการป้องกันตัวการ ใช้กิจกรรมอะไรต่างๆที่เป็นการส่งเสริมเมื่อถึง เหตุที่มันจะทำให้เราประสบ กลุ่มนี้จะสามารถ มีพื้นฐานเอาตัวรอด ของตนเองเป็นเบื้องต้นนะครับ อย่าปล่อยให้เป็นลักษณะคือ ให้เขาเผชิญสถานการณ์โดย เขาเรียกว่าใช้ ความสามารถทันทีทันใดเนี่ยผมเชื่อว่าเด็กหลายคนเนี่ยไม่สามารถแก้ปัญหาได้หรอกครับแม้แต่โตเป็นผู้ใหญ่เราก็ตามนะครับอย่างที่เราเห็นนะครับ มีการล่อลวงด้วยคำพูดหรืออะไรต่างๆที่เป็น แพลตฟอร์มอย่างเงี้ยมันก็คงจะต้อง มาขบคิดว่าว่ากระบวนการพวกนี้ที่สามารถทำให้จิตใจเราอ่อนแอลงในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งมี กุศโลบายหรือมีอะไรต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องมันก็จำเป็นจะต้อง ให้ความรู้เป็นที่ หนักๆหน่อยนะครับ ก็คงจะต้องฝากนะครับหลายๆหลายๆครอบครัวหลายๆท่านนะครับที่มีบุตรหลานนะครับช่วยส่งเสริมกระบวนการพวกนี้ด้วยนะครับ ทีนี้มาพูดถึงนะครับในเรื่องของ การศึกษาซึ่งผมต่อไว้เมื่อวานนี้นะครับซึ่งการ จัดกิจกรรมในห้องเรียนนะครับซึ่ง ครูผู้สอนนะครับหลายคนก็คงจะ มีวิธีการที่หลากหลายอยู่แล้วนะครับแต่ ปัญหาคือ อ สิ่งสำคัญคือในห้องเรียนนะครับห้องเรียนของเราเนี่ยการจัดกิจกรรมเนี่ยเราไม่สามารถที่จะจัดกิจกรรม อย่างใดอย่างหนึ่ง นะครับ ในการที่ให้นักเรียนในห้องเรียนเนี่ยหลายคนรู้องค์ความรู้ในสิ่งที่คุณครูสอน เพียงกระบวนการเดียวนะครับมันไม่สามารถที่จะตอบ เขาเรียกว่า โสตสัมผัสในเรื่องของการเรียนของนักเรียนแต่ละคนได้บางคนเขาเรียนเรียนรู้ได้ดีด้วยการมอง บางคนเรียนรู้ได้ได้ดีด้วยการฟังนะครับ บางคนเรียนรู้ได้ดีด้วยการ เขาเรียกว่าทำกิจกรรมนะครับการใช้ ประสาทสัมผัสนะครับการใช้ออก ลีลาท่าทางหรืออะไรต่างๆแบบนี้บางบางคนก็มีลักษณะผสมผสานในการเรียนรู้เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ยากที่คุณครูใน ในคลาสในห้องเรียนเนี่ยจะทำให้ นักเรียนสามารถเกิดการเรียนรู้ได้แบบเดียวกันทุกคนนะครับ ดังนั้นการจัดกิจกรรมเนี่ยในห้องเรียนในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยหรือหนึ่งวิชาเนี่ย มันก็จำเป็นจะต้องใช้กระบวนการที่หลากหลายในการที่จะ สร้างประสบการณ์ให้กับเด็กในห้องเรียนนั้นนะครับ จึงเป็นที่มาถึง เขาเรียกว่ากลวิธีต่างๆที่เกิดการเรียนรู้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับการที่คุณครู ผู้สอนนะครับจะดำเนินการในห้องเรียนได้มีประสิทธิภาพก็คือ การจัดกิจกรรมกลุ่มนี้แหละนะครับหรือใช้กลวิธีแบบ Group of Four นะครับคือแบ่งหน้าที่กันนะครับ แบ่งหน้าที่ถ้าตามหลักแล้วจะมี มีอะไรมีการทำงานเป็นทีมนะครับก็จะแบ่งหน้าที่เป็นอย่างเช่น สร้าง คนนำเสนอนะครับ มีสร้างคนวางแผน นะครับวางแผนออกแบบอะไรต่างๆคนรวบรวมผลงานนะครับคน เป็น อำนวยความสะดวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แบ่งหน้าที่กันให้ในคลาสใน กลุ่มในกลุ่มของ แต่ละกลุ่มในห้องเรียนนั้นเกิดการเรียนรู้ผสมผสานกันไปนะครับเพราะฉะนั้นผมน่าผมว่าถ้าใช้กลวิธีแบบนี้ในห้องเรียนแบบสม่ำเสมอ ผู้เรียนนะครับจะเกิดการเรียนรู้นะครับได้หลายมิตินะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นแม้ว่า การเรียนในปัจจุบันเนี่ยเราจะไปมุ่งเน้นว่าผู้เรียนเนี่ย จะประสบความสำเร็จในวิชานั้นวิชานี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากนะครับ เพราะว่า ต้องฝึกให้ผู้เรียนได้มีความใฝ่รู้นะครับก็หมายถึงว่านอกจากในห้องเรียนแล้วเขายังสามารถ ที่จะไปต่อยอดเรียนรู้นอกห้องเรียนได้โดยกระบวนการที่ครูผู้สอนในห้องเรียนนี่แหละนะครับสร้างประสบการณ์ให้เขาเป็นเบื้องต้น แล้วให้เขาไปฝึกความชำนาญที่นอกห้องเรียน แล้วหลังจากนั้นให้เขามาถ่ายทอดในห้องเรียนว่ากระบวนการที่เขาไปฝึกเนี่ย นะครับเขามาถ่ายทอด กลุ่มเพื่อนในในห้องอย่างไร เขาเรียกว่าการนำความรู้ตนเองนะครับเหมือนกับ เหมือนกับเราไปดูหนังนะครับ ถ้าเขาไปดูหนังแล้วเขามา พูดตัวละครอย่างนั้นอย่างนี้นะครับให้เพื่อนได้ฟัง นะครับ เป็นการ วิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์ภาพยนตร์เนี่ย ในในโรงเนี่ยว่าตัวละครแบบนั้นแบบนี้หรือจินตนาการไปถึง วันข้างหน้าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ย อันนี้คือสิ่งที่ เป็นรูปแบบการเรียนรู้แบบนำตนเองนะครับ ก็ฝากคุณครูนะครับครูผู้สอนนะครับได้ สร้างมิติในการเรียนรู้ของผู้เรียน อย่าให้เขาอย่ามุ่งมุ่งว่า เขาจะเรียนรู้ในห้องเรียนแล้วประสบความสำเร็จ แต่จงส่งเสริมเขา ให้เขาไป แสวงหาความรู้ข้างนอกแล้วนำกลับมาใช้ในห้อง มากับมามาใช้ที่บ้าน มันก็จะเกิดผลที่ดีกับผู้เรียนนะครับ การจัดคอร์สอะไรต่างๆที่เป็นแบบลักษณะสถานการณ์ให้เขาเผชิญ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีในการที่จะสร้าง เขาเรียกว่าสร้าง เจตคติที่ดีนะครับในในเรื่องที่เขาจะเรียน สิ่งหนึ่งที่ผมมองเห็นนะครับว่า เขาจะจุดประกายในเรื่องของความฝัน ได้ดีมากที่สุดก็คือการสร้างสถานการณ์ที่หลากหลายให้เกิดขึ้น แล้วเขาเผชิญสถานการณ์แล้วประสบความสำเร็จ เขาจะมีความภาคภูมิใจ ว่านี่คือตัวเรา เราจะต้องทำแบบนี้ให้ประสบความสำเร็จ เช่น ให้เขาได้มีการทดลอง ผมเห็นโรงเรียนหนึ่งที่เอา เอากบเอาปลา แล้วมีเครื่องมือผ่าตัดนะครับปลาที่ตายกบที่ตายนะครับ พอผ่าออกมาแล้วเห็น อวัยวะต่างๆของปลาของกบอะไรอย่างเงี้ยทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นว่า เออ เวลาสิ่งสิ่งมีชีวิตที่อยู่ข้างในเนี่ยมีอะไรที่น่าค้นหาว่ามี เส้นเลือดมี ตับไตไส้พุงอะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้จุดประกายขึ้นมาว่า ถ้า กบตัวนี้ยังยังมีชีวิตอยู่เนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขาจะรักษากันยังไง มันก็จะเป็นการต่อยอดให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะเป็นหมอ เป็นพยาบาลเป็นอะไรก็ว่าไป อันนี้ก็เป็นกิจกรรมดีนะครับ ซึ่งผมเห็นแล้วนะครับก็น่าชื่นชมอยู่นะครับแต่ว่ากิจกรรมแบบนี้ก็มีมาหลายโรงเรียนแล้วนะครับรวมแม้แต่กระทั่งการสร้าง นักศิลปะนะครับ บางทีก็มีกำแพงที่แบบ ไม่ได้ใช้ คือเป็นกำแพงที่ว่างเปล่านะครับ แต่ ผู้บริหารหรือคณะคุณครูเนี่ยอยากให้ นักเรียนได้แสดง ความสามารถนะครับก็ซื้อสีมาเลยนะครับให้ให้เด็กแต่ละคนเนี่ยมาลงมือ เราก็จะค้นพบ นักเรียนสักคนสองคนสามคนก็ว่าไปที่มีความสามารถทางด้าน ศิลปะแบบนี้เกิดขึ้น เราก็สามารถค้นพบนักเรียนได้เราก็สามารถต่อยอด สิ่งตรงนี้ให้กับผู้เรียนได้ นะครับบางคนชอบบู๊ชอบใช้แรงใช้ กำลัง นะครับ ไม่ชอบเรียนนะครับชอบอะไรแผลงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ เขาน่าจะมีบุคลิกทางด้านการสายตำรวจทหารอะไรประมาณนี้ก็ส่งเสริมเขาไป นะครับเพียงแต่ว่าเราจุดประกายให้เขานะครับ เพราะฉะนั้นในโรงเรียนเนี่ยเป็นสถานที่เพาะบ่ม เยาวชนเพาะบ่มอาชีพต่างๆเกิดขึ้นนะครับ คุณครู ในโรงเรียนควรจะเปลี่ยนวิธีการ สอนในห้องเรียนเนี่ย เปลี่ยนมาเป็นการสร้างเส้นทางให้กับผู้เรียนนะครับ หลายๆประเทศนะครับ บางจัดกิจกรรมการเรียนรู้เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาใช้วิธีการก็คือบูรณาการกันหมดแล้วนะครับ คือสร้าง ลักษณะคือ Project Based Learning นะครับก็คือลักษณะคือการใช้ปัญหาเป็นฐานในการเรียนรู้การสร้างโปรเจกต์การสร้าง โครงงาน เพื่อเกิดการเรียนรู้นะครับ ผู้เรียนต้องมีสมรรถนะแค่ในเรื่องของการอ่านออกเขียนได้การคิดคำนวณ ประมาณนี้ก่อน พอเขามีพื้นฐานในเรื่องพวกนี้เวลาเขาทำ โปรเจกต์งานเขาจะเกิดกระบวนการเรียนรู้หลายๆวิชามารวมกัน นอกจากนี้เขายังมี ความเป็นทีม การที่อยู่ในสังคมแห่งนี้ได้ ต้องฝึกเขาเยอะๆในเรื่องของการ สร้างคุณค่าของความเป็นทีม ต้องให้เขารู้จักการเป็นผู้นำ ผู้ตาม ที่ดีนะครับรับฟังความคิดเห็นในภาพรวม องค์ความรู้พวกนี้มันจะเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นสถาบันการศึกษาเนี่ย รูปแบบต่างๆควรจะ เปลี่ยน วิธีการ สร้างเส้นทาง ให้กับผู้เรียนโดยการคัดกรองแบบนี้นะครับ ผมเชื่อมั่นว่า การศึกษาของ ไม่ว่าจะเป็นระดับ เล็กๆนะครับชุมชน ตำบลอำเภอจังหวัดหรือระดับประเทศ ถ้าร่วมแรงร่วมใจในการเปลี่ยนมุมมองของ การจัดการศึกษาแบบลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่า เราจะได้ เยาวชนแล้วก็ทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพ ตอนนี้เก่งเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเขาจะมาพัฒนาประเทศ ให้ ทัดเทียมนานาประเทศนะครับ เราเคยมีความ ภูมิใจมีความภูมิใจว่าเราเนี่ยเป็นเอกราชไม่เคยเป็นเครื่อง ไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของประเทศใด เรามีสถาบันที่ ศักดิ์สิทธิ์นะครับแต่ตอนนี้ หลายๆท่านคงจะ เห็น อะไรต่างๆที่มันเสื่อมลงไป น้ำลดตอผุดขึ้นมาเยอะนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่า เราได้คนเก่งๆแต่ว่าเก่งแบบไม่มีคุณภาพ คำว่าเก่งไม่มีคุณภาพไม่ได้หมายความว่าทำงานไม่เป็นนะครับ ทำงานเป็น แต่เอาความเก่งเนี่ย มาคดโกงหรือมาโกงกินประเทศชาติให้ก่อนลง เพราะว่าเราไม่ได้ฝึกในตัวเด็กในการที่จะ กลั่นกรองเขาให้เป็น เด็กที่มีคุณภาพ การที่เด็กมีคุณภาพมันเขียนในพรบการศึกษาไว้แล้วว่าต้อง แต่ก่อนนี้เรา มักจะบอกว่าไม่ว่าจะ คุณธรรมนำความรู้ ความรู้นำคุณธรรมอะไรประมาณนี้แต่ตอนนี้คุณธรรมกับความรู้มันต้องมาคู่กัน คุณให้ความรู้เด็กเก่งได้เด็กทำงานเป็นแต่คุณธรรมไม่เกิดมัน ส่งผลในอนาคตข้างหน้า มันฝังรากลึก แต่ถ้าเราเอาคุณธรรมมาก่อน ทำอะไรไม่เป็น ก็ไม่มีประโยชน์ครับถูกโกงกินเหมือนเดิมถูกเอารัดเอาเปรียบ เราไม่ได้เอารัดเอาเปรียบเราแต่ประเทศอื่นนานาประเทศอื่นมาเราเอาเปรียบออกอย่างที่เราเจอปัจจุบันเนี่ยนะครับ วันนี้ก็ได้ฟังข่าว เรื่องหนึ่งนะครับผมอันนี้ผมก็สะท้อนนะผมเคย ทำงานอยู่ใน จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ถามว่า อย่างประเทศพม่าเนี่ยเป็นประเทศที่ เขาอพยพเข้ามาเพื่อขายแรงงานให้กับประเทศไทยโดยเฉพาะนี่ จังหวัดสมุทรสาครสมุทรสงครามอะไรประมาณนี้นะครับโดยเฉพาะสมุทรสาคร ถือว่าเป็นอู่ เป็นอาเป็นครัวของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นแหล่งขึ้นปลา จากน้ำทะเลนะครับ ซึ่งผมไปทำงานสมัยผมเรียนจบใหม่ๆผมก็แปลกใจอยู่เพราะว่าไม่เคยไม่เคยไปแต่ว่าไปอยู่กับ ญาตินะครับ ก็ได้มีโอกาสไปทำงาน สถานศึกษาแห่งหนึ่งนะครับที่ อำเภอกระทุ่มแบนนะครับ โรงเรียน สถานที่แห่งนั้นเนี่ย มากกว่าครึ่งนะครับเป็น ไม่ว่าจะเป็นคนชุมชนกลุ่มน้อยนะครับ ไทยใหญ่ แล้วก็พม่านะครับ เข้าไปเรียนนะครับประเทศไทยก็เปิดโอกาสให้ ไม่ได้ คือพูดถึงเรื่องความเสมอภาคในการรับการศึกษานะครับ แต่ความแตกต่างเนี่ย ถ้าท่านใดไม่เคยได้ไปสัมผัสเนี่ยผมก็จะเล่าให้ฟังว่า เราเราเป็นคนไทยเนี่ย เราเห็นเด็กๆนะครับที่เป็นคนไทยเกิดจากแผ่นดินไทยโดยกำเนิดเนี่ยเป็นเชื้อชาติสัญชาติแท้ๆเนี่ย แต่เวลาเรียนนะครับผมบอกได้เลยว่า เออเด็กของเราเนี่ยค่อนข้างจะอ่อนกว่าเด็กที่มาต่าง ถิ่นต่างแดนค่อนข้างจะเยอะ นะครับ เพราะฉะนั้น มันไม่ใช่เรื่องแปลกครับ ผ่านมา สิบยี่สิบ ปีเนี่ย ธุรกิจหลายธุรกิจใน จังหวัดสมุทรสาครเนี่ยผมต้องบอกว่า ล้วนเป็นของคนพม่า อันนี้อันนี้ผมคงไม่ได้พูดเกินจริงนะครับถ้าคนสมุทรสาคร ได้ฟังก็คงจะ พอนึกภาพออกนะครับ ผมก็เคยได้มีโอกาสได้ไปสัมผัสห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่เกิดใหม่ๆนะครับ ห้างบิ๊กซีนี่แหละผมจำได้อยู่นะครับในปีพศอะไรผมจำไม่ได้แต่ว่าเป็นพอเปิดมาปุ๊บเขาเปิดเป็นวันแรกเนี่ย ผมก็เดินเข้าไปเที่ยวนะ ผมเชื่อเชื่อไหมครับว่า ในห้างนั้น แทบไม่เห็นคนไทยเลยนะครับ จะเป็นคนแรงงานต่างด้าวทั้งนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกที่วันนี้มีข่าวในเรื่องของการกวดขันในเรื่องของการทำอาชีพของ อ่า ประเทศเพื่อนบ้านของเราที่มาพักอาศัยอยู่ใน จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ต้องขออภัยที่ เอ่ยชื่อนะครับ อันนี้ก็สะท้อนในเรื่องของ มุมมองอีกมุมมองหนึ่งที่ เราในฐานะที่เป็นคนไทย ก็ไม่ได้พูดว่าเรากีดกีดกันนะครับเพราะว่า แรงงานเพื่อนบ้านนะครับที่เข้ามาทำงานนี้ก็ถือว่าเป็นแรงงานสำคัญ ที่ช่วยในการพัฒนาประเทศ แต่สิ่งหนึ่งที่เราควรจะมองเห็นก็คือ การที่เขาสามารถที่จะ ยกระดับของเขาขึ้นมามาเป็นผู้ประกอบการ นะครับแย่งอาชีพของคน ในประเทศเราแล้วเรากลายเป็นลูกจ้างเขาเนี่ย อันนี้ก็ต้องมาขบคิดนะครับ มันก็มาจากจากพื้นฐานหลักๆก็คือ การศึกษานี่แหละ ตราบใดที่มองเห็นจุดเล็กๆที่เรามองเห็นเนี่ย แน่นอนว่า มันไม่ ไม่เกินความเป็นจริงหรอกครับที่วันหนึ่งเราอาจจะถูกครองประเทศก็ได้ ก็ถือถือว่าเป็นทอล์กหนึ่งที่มาเล่าสู่กันฟังและประสบการณ์ที่มาแชร์นะครับก็ฝาก ผู้ปกครองที่เป็น หัวเรือใหญ่สำคัญในการดูแลลูกหลานนะครับ เราอยู่กับเขาไม่นานแต่เขาจะต้องดูแล ครอบครัว ดูแลพื้นแผ่นดินนี้ตลอด เพราะฉะนั้นการที่เราให้ความสนใจแล้วก็ทุ่มเทเวลา สักหน่อยหนึ่งในช่วงช่วงของวัน มาให้ ความอบอุ่นแล้วก็ส่งเสริมกันก็น่าจะมีโอกาสที่จะ เปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้างโดยเฉพาะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ เป็นเจ้าของนโยบายเจ้าของ อ่า ผู้นำที่พาการเปลี่ยนแปลงของ ประเทศของเราไปสู่ในยุคที่ มีการแข่งขัน เป็นยุคข้าวยากปากแพงที่ ค่อนข้างจะมีความฝืดเคืองนะครับ ราคาทองขึ้น ค่าแรงยังคงเดิม ข้าวของราคาแพง ข้าวของก็ยัง ค่าจ้างก็ยังคงเดิม แบบนี้ผมว่าต่อไปลูกหลานจะอยู่ยากนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผู้ปกครองนะครับแล้วก็บุคลากรทางการศึกษา ที่พยายามที่จะหา เส้นทางนะครับแล้วก็วิธีการเปลี่ยนแปลงให้ ยุคสมัยของเราเนี่ย ดีขึ้นนะครับผมก็คงจะเป็นกระบอกเสียงหนึ่ง นะครับที่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลง ในฐานะที่ อยู่ในแวดวงการศึกษาพอสมควรนะครับแล้วก็พยายามที่จะทำเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด นะครับเพื่อว่า อะไรอะไรจะดีขึ้นมาบ้างถึงแม้จะเป็นกำลังเล็กๆนะครับก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับวันนี้ก็คงจะมีเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวพบกันโอกาสหน้านะครับมาพูดคุยตามประสานะครับวันนี้ก็ กราบสวัสดีครับสวัสดีครับ